ดีของเจ้าภาพมากที่ได้ที่ได้ศิลปินไปในช่วงเวลานี้
ได้แดนเซอร์ด้วย
ใช่ นะฮะหาหกคนผุนสี่หาคนผุน
ใช่
ได้พี่เดี่ยวไปร้องเพลงช่วยด้วย
รอบนี้จะได้ร้องเพลงค่ะ
จริงเหรอ
ผู้จัดเบสผู้จัดเบสจะลองค่ะ
เชียร์เด้อเชียร์เบคคำสิงเชียร์เบคคำสิงให้ไปยุโรปเด้อใครอยากจ้างจ้างเด้อ
ป้า
คิวละเท่าไหร่นะ
ถูกถูก พี่น้องขออยากขออยากให้เบคคำสิงแบบคอนเสิร์ตแล้วขออยู่กรุงอยู่เมืองนอกแหม่พี่น้องไปเชียร์ผู้จัดเร็วๆ
ออกเงินกันจ้างหน่อย
ไปเชียร์เนี่ยไปเชียร์เนี่ย ไปเชียร์ผู้จัดเนี่ย
ไปยาวค่ะรอบนี้ไปไปยาว
สวีเดนนอร์สวีเดน เน
เนเธอร์แลนด์เยอรมัน
เนเธอร์แลนด์เยอรมัน นอ
เดนมาร์ก
เดนมาร์ก
สิบ เกือบอ๋อเกือบสิบค่ะเกือบสิบประเทศ
ใช่เดนมาร์ก
ถ้าไม่
ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เอ้ยหนึ่งหัวใจได้ไหม ขอขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนอะ ห้าพันคนเนี่ยขอหนึ่งแชร์ ห้าพันคนขอหนึ่งแชร์ได้ไหม ขอคนละหนึ่งแชร์ แล้วก็ไปเชียร์ด้วยบอกเจ้าภาพทางยุโรปว่าเอาบีบีไปด้วยยุโรปจะ
เอ อ
ยุโรปจะระเบิดเลยล่ะโอ๊ยไม่ได้จะแตกกันล่ะ จะเริบยูเลยล่ะจะระเบิดระเบิดระเบิด
เมซี่เขายังมาเหลียวต้นไม้อยู่
เมซ่กำลังหาซื้อต้นใหม่ไปบอกผู้จัดเลยว่า เอาไปคู่กันวางสิเด้อ แต่ว่าวีซ่าพรุ่งนี้ไปขอวีซ่าเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเจ็ดโมงเช้า ไปมีใครบ้างพูดได้ยังประกาศมั้ง
พูดได้แล้วเพราะว่าเขาโปรโมทแล้วที่ที่นู่นนะคะ
มกราอันนี้เดือนธันวานะเดือนธันวาเต็ม
ธันวาเต็ม
ธันวาเต็มทีนี้แล้วมันเต็มไปถึงไกลอยู่ จะให้ดูนะ อันนี้นี่ อันนี้ก็คิวงานเด้อโอ้เสียละสายเสียแล้ว คิวงาน
ขยายวะ อันนี้คือเดือนอันนี้คือยาว
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เดือนธันวา มกรา กุมภาถ้าว่างๆนะมันจะไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นว่างดีกว่าขึ้นมาเมืองนอกเดี๋ยวนะ
อืมไม่ว่างเลย
อันนี้คือถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยนี่ช่องว่างๆอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเมืองนอก
สั้นๆสั้นๆอ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณสิบ วันไหม
สองอาทิตย์อะ
สองอาทิตย์
ห้า สิบห้าวัน
มันจะมีหายไปสองอาทิตย์แบ่งมันจะมีบ้างสองอาทิตย์คือไปเมืองนอก
นาทีมันนับแล้วมันมาจากมือมันมันหูดิ
สิบห้าวัน
แต่ว่าวงใหญ่จะอัดเต็มนะ วงใหญ่จะอัดเต็ม
ในรูปแบบ
เสื้อผ้า
ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเอ
ใช่
อ
เราเองก็ยัง
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะฮะ
อันนี้คือ อันนี้คือเดือนมีนาไปเมืองนอกจะจะสองอาทิตย์ที่จะไม่มีจะไม่มีคิวอยู่เมืองไทยแต่ว่า แต่ว่าจะมีวงใหญ่อยู่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงจ้อๆก่อนใกล้ๆกระชั้นชิดก่อน กระชั้นชิดจะแจ้งอีกทีนึง
แต่รับรองว่าคุ้มค่าบัตรเหมือนเดิมแล้วก็เป็นโชว์ใหม่เราจะอาจโชว์ใหม่
ใช่
มากขึ้นไปอีก
ใช่
ตอนนี้อันนี้กระซิบบอกได้ไหมตอนนี้เริ่มมี plan ทำโชว์ใหม่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะ ตอนนี้บอสเริ่มสั่งสั่งโชว์ใหม่แล้วคร่าว
จริงๆแล้วผมก็สั่ง จริงๆแล้วผมก็สั่งมาคร่าวๆแล้ววัน อย่างอย่างเช่นวันทุกวันนี้ก็มีโชว์ใหม่เข้ามาให้เห็นเรื่อยๆแล้ว
ใช่
วันที่ผมไปเมืองนอกอ่ะ วันที่ไปเมืองนอกเนาะผมอ่ะ จะให้มีผู้นำทีมงาน เขาเรียกว่าอะไร ตำแหน่งรักษาการ ให้เดาว่าใครนะไม่บอกนะ คนที่คุณคิดอาจจะคิดไม่ถึง คือจะมี หัวหน้าวงรักษาการ ระหว่างผมไปเมืองนอกสองสัปดาห์
เออเลิศ
และจะมีละครระหว่างนั้นอาจจะมีละครเวทีให้เขาได้ทำการด้วยให้เขาได้กินข้าวให้อิ่มได้เงินได้รายได้กัน
หมายถึงว่าละครเวทีในโรงละครใช่ไหมคะอ่า
ใช่ คืองานมันเต็มตลอดนะเนี่ย งานเต็มตลอดตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงนี่แต่มันจะไปแหว่งตรงนี้สังเกตเลยง่ายๆเลยอันนี้พูดตรงนั้นจะจะได้งดดราม่าจะแหว่งสองตรงนี้จะแหว่งสัปดาห์เนี้ยสองสัปดาห์เนี้ย
ประมาณสองสัปดาห์
ระหว่างปลายเดือน มีนาไปหาต้นเมษาจะแหว่งตรงนี้เพราะจะไปเมืองนอก บอบบี้ไปเมืองนอก แต่ว่าสินค้าก็ขายตะกร้าเมืองนอกได้อยู่ก็สามารถเอาไปได้ลงคิวได้
แอคเคาใช่ไหมคะแอคเคาอันนี้เนาะ
ใช่ เพราะแล้ววันนี้นะครับผมสองอันนี้
หรือถ้าสินค้าลงช่วงนี้ก็จะได้ location แบบ
เมืองนอก
อ่า
เดี๋ยวประมาณกุมภาจะเริ่มขาย มัน
อยากไปขายของ background เป็นหอไอเฟลจริงๆจังเลย
ทัวร์ยุโรปมีกลุ่มปิดไหมคะทำไหม
เดี๋ยวแจ้งมันไกลมากแต่ว่า
อ่า ต้องต้องดูเวลาระหว่างเพราะเรามีงานที่ไทยด้วยไง
อยากขายของกลางหิมะไหมล่ะ
เออลดนะ
บนภูเขาหิมะไหมล่ะ
แล้วถ้าลูก
ปาชั่วโมงกว่ากูจะมาแทงแง่ๆเต็มสู
ถ้าลูกค้า request ว่าขอเป็นทุ่มหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
ก็พอดีเลยมันจะสวยงามมากเลย
แล้วเราแล้วทางโน้นจะกี่โมง
บอสไปยุโรปเอาน้ำตาลมาขึ้นแทนค่ะ
เวอร์
เออ
ผมให้เดาว่าผมจะเอาใครมาเป็นหัวหน้าหัวหน้าวง
น้ำตาลก็จะมาร้องเพลง
เพศหญิง <laughs> หัวหน้าหญิง บอสบิ๊กไม่อยู่จะมีหัวหน้าหญิงมาแทน
บอสเบส บอสเบส
จะมีหัวหน้าหญิงมาแทน ให้เดา คือบอสบิ๊กไม่อยู่สองสัปดาห์จะมีหัวหน้าหญิงคนหนึ่งที่จะนำทีมงาน
ดูตารางคิวได้ที่ไหนคะตารางคิวถ้าเป็น
สวย แพร่แล้วเผยแพร่แล้ว
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดเป็นงาน งานอ่าขายสินค้าติดต่อหลังบ้านเลยค่ะ
ใช่ สองอาทิตย์นี้ที่ผมไม่อยู่นะ จะมีบอสหญิงมาดูแลวงให้แต่ว่าเป็นบอสรักษาการแต่จะเป็นใครนั้นต้องรอติดตามดิ
<laughs> ค่ะ หมายถึงว่าบอสหญิงนี่คือคือต้องขึ้นเวทีด้วย
คือขึ้น
ต้องมีโชว์ด้วย
ต้องมีโชว์ด้วย
อ่า
บอสหญิงรักษาการ
ไม่เต็ม
ก็อาจจะ
ต้องแสดงได้ด้วยนะไม่ใช่เป็นบอสแบบมานั่งเฝ้าเด้ไม่เอาเด้เป็นบอสแบบรักษาการแบบคุมงานได้แล้วก็เรียกแขกได้
อ่า บอสที่ขึ้นเวทีแล้วคนต้องอยากดู
ใช่ เป็นบอสสมมตินะบอสนัตตี้สมมตินะ
เออ
ก็ต้องเป็นนัตตี้แบบ on stage ในวันนั้น
นัดต้องต้องบอสนัตตี้แล้วกรีดอ้า
ต้องนั่งเต็นท์ ต้องนั่งเต็นท์กลางด้วยนะ
เออนะเป็นการ
แล้วต้องเปิดตัวเวลาเวลาดึกๆมันเป็นเป็นเป็นห่วงเวลาของบอสบิ๊กแทนทุกอย่างเป็นแทนเป็นโชว์ใหญ่ที่สุดของวง
เออ
แทนทุกอย่างว่าเรารอติดตามนะ
คุณวิกกี้ก็มี ทำไม
เป็นนักเป็น เป็นผู้หญิงดีกว่าไม่ไม่ได้บอกเป็นไม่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 บอกเป็นนักร้องหรือไม่นักร้องดีกว่าเป็นผู้หญิง อืมแค่นี้จบเดาไม่ถูกเลย
เดาไม่ถูกเลยใช่
ไม่ถูกเลยนะ
ให้เดาต่อไปค่ะให้เดาอยู่นี่แหละสามเดือนเดาไปเลย
เออเพราะแล้วอันนี้นะครับผมให้เราให้เดาให้เราเดาไปเลยว่าใครกันแน่ที่จะมาเป็นบอสชั่วคราวในระหว่างที่บอสบิ๊กไปเมืองนอกแต่ว่าไปยุโรปสองสัปดาห์ มีไลฟ์ขายของทุกวันนะแต่แต่ว่าต้องต้องวางตารางล่วงหน้าหน่อยว่า ไลฟ์หน้าหอไอเฟลไลฟ์หน้าภูเขาไฟแบบ ที่มีหิมะตก
กลางกลางเมืองเยอรมัน
อะไรอย่างนี้ตำรวจก็จะจับไปเลยว่าคุณมาทำธุรกิจกลาง
แมนห้องกากาบ
คุณมาขายของกลางเมืองนอกได้ไหมนี่
ฉันห้องกากาบแบบนี้เลยบัดนี้
ไม่เราไป business เราไปวีซ่า
ใช่หรือไม่
business จ้า
ต่อ work
อย่ามาปองร้ายฉันเธอปองร้ายฉันไม่ได้หรอกจ้าเธอแจ้งจับฉันก็ไม่ได้เพราะฉันไปวีซ่า business จ้า
เออ
ทำงานโดยตรงเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะแจมแจม
เออ
ถ้าเราไปแบบวีซ่าท่องเที่ยวเราเอาไลฟ์สดไปปักตะกร้าเนี่ยอาจจะมีปัญหานะ
ก็อาจจะใช่ไหม
ก็อาจจะ
ถ้าสิไปห้องห้องโฮโปเปียแบบนี้หรือเปล่า แล้วแต่ประ
ไม่ถ้าเราจะไปไลฟ์สด ทำให้ทุกที่ยกเว้นที่มันแบบว่ารบกวนคนอื่นถ้าอยู่ในป่าในแบบไม่มีใครอ่ะก็แล้วแต่จะทำไป
ปักตะกร้าได้ไหม
ฮะ
ปักตะกร้าได้ไหม
ใช้ได้เพราะเราเป็นดารา
ก็เอา เอา user อันนี้
เรามีอะไรนะ user ดาราดาราใหญ่
อ๋อเราเป็นดาราอยู่ดารา
เออ
รอติดตามนะฮะ
ใหญ่นกแน่นอน
ยานกโชว์อย่าง
ได้นกโชว์อย่างโชว์โยแก้ว ประเทศ นอกประเทศไลฟ์ขายไม่ได้นะคะ ก็รอดู
เออ
ก็รอดู ทุกอย่างมีการวางแผนทุกอย่างมีการศึกษา
ศึกษาดีๆนะ
จะรอดูนะ
จะรอดูนะ
เออ
จิวะ
อาจจะได้ขายไม่ได้
ก็อาจจะ
สัญญาณตัด
ก็ไม่ได้ว่า
อะไรอย่างเงี้ย
เอฟซีก็เลยจะรอดู
อากาศดีไหมครับบ้านคลองหนึ่งอากาศดี
เรายก วี พี เอ็น ไปเองทำได้
เนี่ย จำได้ไหมว่า รักแล้วล่าสุดที่ผมอ่ากำจัดขนไปอ่ะใครจำได้บ้างว่าล่าสุดผมกำจัดขนไปตอนไหน
อ่า เป็นละ
คิดคิดแต่แรกผมนะ
เป็นไลฟ์ในตำนานนะไลฟ์ครั้งแรกในการ กำจัดคนขี้ตะแลนะ
ใช่
เออ
จำได้ปะรอบก่อนใครให้ดูบ้างป้าแบบรักแร้ผมอ่ะ
อ่ะถ้า
กำจัดขนไปเมื่อไหร่
อ้าวนอก